สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมิถุนายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีกันก่อนนะครับที่มีผลต่อชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เนาะ มีดาวทั้งหมด3ดวงมีการยกย้ายราศีโดยจะมีดาวศุกร์ดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธนะครับ และมี2ดวงก็คือดาวอังคารและดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีโดยการเดินหน้าอย่างรวดเร็วหรือทางภาษาโหรเรียกว่าเสิร์ชนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีผลอย่างไรกับชาวกันย์กันบ้างอิทธิพลของชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลข4ได้โคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับเป็นตำแหน่ง พุธ9เนาะหรือภพเรือนสุภะ แปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยมีโอกาสที่มีความสุขความสมหวังมีความ เจริญเติบโตมีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพตัวตนของตัวคุณเองมากขึ้นมีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาที่ดีสามารถที่จะมีการแบบเหมือน ความรู้ความเข้าใจหรือในเรื่องของการปรับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรียนสุภาแปลว่าการศึกษาการเรียนต่อก็ได้และยังหมายถึงการพัฒนาในเรื่องของการ up skill up level ของตัวเราเองมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ดาวพุธเนี่ยมีโอกาสที่จะโคจรมีแนวโน้มทิศทางที่กำลังจะเลื่อนจากราศีพฤษภเนี่ยเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นตำแหน่งเกษตรบดีอยู่ในเรือนกลางฟ้าด้วยเช่นกันนะครับในช่วงประมาณวันที่ 26 มิถุนายนโดยการที่ดาวพุธนั้นเดินเร็วนะครับการที่ดาวพุธนั้นเดินโคจรอย่างรวดเร็วเลยเนี่ยอาจจะต้องทำให้ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือในเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะต้องเหมือนกับใช้เวลากับการเข้าใจแล้วก็อาจจะต้องเรียนรู้การปรับรูปแบบอีกสักนิดหนึ่งเพราะดาวพุธเนี่ยหมายถึงสติปัญญาหมายถึงการคิดการอ่านการเขียนเมื่อดาวพุธโคจรวิกลคติการหรือการที่ดาวพุธนั้นโคจรเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับในช่วง 26 มิถุนาที่กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงแรกเนี่ยนะครับอาจจะต้องอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการคิดการตัดสินใจมากจนเกินไปเพราะดาวพุธโคจรเป็นพินทุบาทอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะคนที่เกิดวันพุธกับคนที่เกิดในลักษณะของ ดาวทักษะสวยอายุเป็นดาวพุธเป็นบริวารนะครับอาจจะมีความเป็นพินทุบาทเพราะพุธ9เนาะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหรืออาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปกับการคิดการตัดสินใจการที่ดาวพุธนั้นโคจรเดินเร็วผิดปกติมันจะทำให้ตัวคุณรีบแล้วก็เร่งจนเกินไปอาจจะมีการตกหล่นรายละเอียดและเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงจังหวะ 16-30 มิถุนายนเลยแต่ว่าในช่วงแรกก็ยังประสบความสำเร็จได้แต่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วและว่องไวตามในสิ่งที่คุณนั้นต้องการและสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาหรือถ้ามันจะได้อย่างรวดเร็วมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้อย่างที่บอกว่าการพูดคิดอ่านเขียนต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปนะครับเพราะมันจะตกหล่นรายละเอียดได้พอพุธเดินเข้าสู่ราศีเมถุนทีนี้เป็นตำแหน่งความมั่นคงละนะครับแล้วก็จะไปเจอดาวอาทิตย์ที่เป็นภพวินาศด้วยอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยเป็นคู่ของการติดต่อการสื่อสารนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการงานเพราะว่าดาวพุธจะโคจรเข้าสู่เรือนเมถุนเป็นภพเรือนกัมมะคือการงานนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของการงานในช่วงถัดไปเนาะแต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวพุธกับศุกร์เนี่ยที่โคจรกลุ่มกันเนี่ยแปลว่าชาวราศีกันย์และลัคนากันเนี่ยมีโอกาสที่จะมีน้ำเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันแล้วก็จะประสบความสำเร็จที่ดีเพราะอยู่ในเรือนสุภะด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างทีนี้ ดาวการเงินของชาวกันและลัคนากันคือราศีตุลของได้ดาวศุกร์เลข6ได้โคจรเป็นตำแหน่งประอยู่ในเรือนมรณะนะครับในช่วงแรกและยังกลุ่มกับดาวมฤตยูและดาวราหูด้วยแปลว่าชาวกันและลัคนากันอาจจะเงินรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเสียเปรียบนะครับในช่วงประมาณ 16-19 มิถุนายนนะหลังจากนั้นดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภไปทับดาวประจำตัวเป็นคู่ธาตุน้ำทีนี้แหละจะประสบความสำเร็จดีขึ้นนะครับอะไรที่ติดค้างอะไรที่ติดขัดอะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยในอดีตมันจะเคลียร์ไปมันจะจบไปนะครับแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ในช่วงประมาณ 16-19 มิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเก็บหอมรอมริบเยอะๆนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องพยายามบริหารจัดการในเรื่องของการเงินเพราะคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของรายจ่ายค่อนข้างเยอะเพราะดาวศุกร์เนี่ยนะครับกุมกับดาวราหูก็คือการที่มีการเงินที่ขาดสภาพคล่องแล้วยังอยู่ในเรือนมรณะแถมดาวการเงินเป็นประอีกต่างหากมันแปลว่าคือไม่มั่นคงเลยลุ่มๆดอนๆนะครับเดือนชนเดือนก็ดีแล้วอะสำหรับบางคนเนาะแล้วก็อาจจะมีหนี้สินแล้วก็อุปสรรคเข้ามาได้ในสำหรับบางคนแต่มันก็โชคดีตรงที่ว่ามันอยู่ในเรือนมรณะแปลว่ามันจะจบสิ้นไป นะครับแปลว่าเราจะกู้ยืมเงินในช่วงแรกแต่เราก็จะใช้จ่ายแล้วก็จะสามารถเคลียร์หนี้ปิดหนี้ได้เพราะดาวการเงินกำลังจะเป็นเกษตรบดีนะครับในช่วงประมาณ19มิถุนายนและร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวแปลว่าการเงินของชาวกันย์ลัคนากันย์ประมาณวันที่19มิถุนายนการเงินจะเด่นดังแล้วก็ปังมากๆเลยนะครับแล้วร่วมกับดาวประจำตัวเป็นคู่ธาตุน้ำแปลว่าการเงินจะไหลสะพัดแล้วก็รัวๆเลยนะครับประสบความสำเร็จมากแล้วก็การงานก็โดดเด่นด้วยเนาะการเงินเนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จดีมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จที่ดีมีความสุขความหวังมีการเจริญเติบโตมีการพัฒนามีการต่อยอดมีแนวโน้มทิศทางที่ดีไปข้างหน้ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จนะครับเพราะดาวมรณะกำลังจะเข้ามาสู่เป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือน มรณะด้วยมรณะแปลว่าจบสิ้นแปลว่าพลัดพรากแปลว่าจากไกลแปลว่า มีโอกาสที่ชาวกันย์ลัคนากันย์จะเดินทางนะครับข้ามถิ่นข้ามแดนข้ามจังหวัดหรือข้ามประเทศไปเลยนะมีโอกาสตั้งแต่การเดินทางเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยอยู่กับที่และยังต้องไปติดต่อไปสื่อสารไปสัมมนาต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อะไรที่มันยืดเยื้อเรื้อรังมาในอดีตมันกำลังจะจบลงมันกำลังจะปิดได้มันกำลังจะเคลียร์ได้ประสบความสำเร็จที่ดีแต่วงเล็บชาวกันย์ลัคนากันย์ต้องไม่ใช้อารมณ์ต้องไม่ใช้ในลักษณะของการคิดการตัดสินใจที่ว่องไวและรวดเร็วจนเกินไปเนาะเพราะว่าดาวอังคารกับดาวราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุลมแล้วไปอยู่ในราศีจรและราศีในราศีธาตุไฟมันจะทำให้กระพือความเป็นไฟเนี่ยร้อนรนขึ้นมาเยอะมากเราจะเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเรือนราศีเมษทำงานในภพเรือนมรณะด้วยมันแปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยข้อเสียจะใช้อารมณ์มากๆกับการตัดสินใจแล้วก็การคิดการทำอะไรต่างๆอาจจะว่องไวและรวดเร็วเพราะดาวประจำตัวก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วเกินไปด้วยอันนี้ก็ต้องมีสติในการยังคิดนิดนึงยังมีดาวพฤหัสบดีที่ยังโคจรเล็งกับลัคนาของตัวคุณเอง ก็ยังให้ในเรื่องของสติปัญญาความคิดที่ดีได้นะครับก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะได้เก็บดอกเก็บผลได้ด้วยนะครับใครฝากเงินประจำเงินออมทรัพย์เงินเบี้ยประกันเงินอะไรต่างๆเนี่ยจะได้เงินเวนคืนนะชาวกันลัคนากันเนี่ยเตรียมทรัพย์นะครับได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่เหมือนกันก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้มรดกพกสกุลได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวกันย์วงเล็บนะครับสำหรับคนที่มีมรดกใครที่ไม่มีมรดกแปลว่าคุณก็จะได้รับเงินปันผลเงินเบี้ยประกันเงินอะไรต่างๆที่คุณได้กระทำไปมันก็จะเวนคืนกลับมาหาตัวคุณนะครับหรือมีดอกเบี้ยต่างๆก็ได้เช่นกันเนาะ ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนในพื้นดวง เพราะดาวจรมันมาถึงเพราะว่าเรามีโอกาสจะได้สิ่งเหล่านั้นนะครับ ถ้าใครมีวาสนาที่ดีคุณก็จะได้มรดก แต่ถ้าเกิดใครที่มีวาสนาน้อยลงมาหน่อยก็จะได้เงินเบี้ยประกันเงินตกเบิกเงินอะไรที่มันแบบได้แต่มันเล็กๆน้อยๆแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้เกินความคาดหวังเอาไว้ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการงานสำหรับชาวกันย์กันบ้าง อิทธิพลการงานของชาวกันย์ก็คือราศีเมถุนของด้วยดาวพุธเลข 4 ได้โคจรอยู่ในเรือนสุภะแปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยการงานเดินโคจรรวดเร็วด้วยนะ เดินเสิร์ชด้วยในช่วง 26 มิถุนาจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นเกษตรบดี ในช่วงแรกก่อนใครนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงการงานมาในอดีตเนี่ยจะได้งานนะในช่วงประมาณ 16-30 มิถุนายนมีโอกาสได้งานได้สูงมากนะครับและมีโอกาสที่คุณจะติดต่อสื่อสาร มีโอกาสได้งานต่างชาติกับทำงานกับบริษัทข้ามชาติ หรือจะได้ดีลนะครับพิเศษกับชาวต่างชาติประสบความสำเร็จได้รับการเอื้อเฟื้อการสนับสนุนที่ดีเพราะได้พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำแปลว่าเขาจะเอื้อเฟื้อต่อเรา เขาจะให้ความสำคัญกับชาวกันย์และก็ลัคนากันย์ที่ดี และสามารถที่จะมีการงานนั้นเติบโตพัฒนาต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดี มีโอกาสที่ชาวกันย์ลัคนากันย์นั้นจะเติบโตในสายงานของคุณ หรือบางคนอาจจะมีการก้าวหน้าขึ้นไป โดยการได้ตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จมากขึ้น สามารถที่จะมีการเดินทางไปต่างประเทศไปทำงาน ไปศึกษาต่อก็ประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี หลังจากนั้นดาวพุธนะครับจะโคจรเดินเข้าสู่ ราศีเมถุน ในช่วงประมาณ 26 มิถุนายน ดาวพุธเนี่ยนะครับเดินเข้าสู่ภพกัมมะ แปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยมีโอกาสจะมีการติดต่อการสื่อสารไปเท่ากับดาวอาทิตย์ภพวินาศมีการติดต่อมีการสื่อสารมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย มีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีมีการนอกรอบกันด้วยนะครับติดต่อดีลกันเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับหรือใครที่มีโปรเจกต์มีสิ่งต่างๆที่อยากจะทำเนี่ยมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จได้แต่คุณเองจะต้องมีเขาเรียกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะดาวพุธมันเดินโคจรรวดเร็วนะครับอาจจะมีการตกหล่นเสียหายได้บ้างหรือบางคนอาจจะมีดีลลับอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะก็อาจจะประสบความสำเร็จดีนะครับและบางคนอาจจะต้องแบบได้ดีในถิ่นแดนไกลหรือได้ดีกับชาวต่างชาติได้ดีกับในเรื่องของโลกออนไลน์ประสบความสำเร็จและปังมากในช่วงประมาณ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับทำให้การงานของคุณนั้นมีความ stable มากขึ้นมีในเรื่องของความสำเร็จนะครับแล้วก็ความมั่นคงกับในเรื่องของการงานดีมากๆเลยนะ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของ ดาวดวงสุดท้ายสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์กันบ้างนะครับดาวดวงสุดท้ายคือดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ครองคนรักของคุณชาวกันย์ลัคนากันย์มีดาวคู่ครองคือราศีมีนของได้ดาว พฤหัสบดีเลข 5 ได้โคจรเป็นเกษตรบดี ร่วมกลุ่มกับดาวมรณะนะครับในช่วงแรก ชาวกันลัคนากันเนี่ย16ถึง26 มิถุนายนในช่วง 10 วันนี้ ดาวคู่ครองคนรักกลุ่มกับดาวมรณะทำให้ชาวกันลัคนากันอาจจะมีการพัดพรากมีการห่างไกล มีในเรื่องของการขาดการติดต่อกับคู่ครองคนรักไปในชั่วขณะนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ยังมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นคำว่าเกษตรบดี คือความมั่นคง การวางแผน การลงหลักปักฐาน ความมั่นคงกับในเรื่องของคู่ครองคนรักมากขึ้น แต่มันร่วมกลุ่มกับดาวมรณะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างน้อยก็ยังได้คำว่าคู่สมพลละเลิก ฟังดีๆนะครับ คู่สมพลละเลิก ในเรื่องของดวงดาวไม่ใช่คู่สมพงษ์หมายความว่าชาวกันลัคนากัน หมายความว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการได้รับสิ่งดีๆร่วมกันกับคู่ครองคนรัก แต่อาจจะต้องอยู่ไกลกัน มีระยะห่างระหว่างกัน หรืออาจจะต้องแบบมีปัญหามีประเด็นเล็กน้อยกับในเรื่องของญาติพี่น้องนะครับ กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันชั่วคราว หรืออาจจะขาดการติดต่อกันไปแบบชั่วครั้งชั่วคราว อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง เพราะดาวศุกร์กับราหูควบคุมกันอยู่ในเรือนราศีเมษในช่วงต้นด้วย ดังนั้นเนี่ยคือพอดาวศุกร์ย้ายไปในช่วงประมาณ 19 มิถุนายน แล้วดาวอังคารก็จะโคจรออกไปเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนมรณะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการคลี่คลาย ดาวพฤหัสบดีจะเล็งลัคนาอยู่เพียงดวงเดียว ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์ และเป็นเกษตรบดีด้วย ดังนั้นเนี่ย มันจะได้ความราบรื่นนะครับ ความสุขความสมหวังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ได้แต่งงาน ได้คอมมิตเมนต์นะครับ หรือได้การมั่นหมายกัน ดังนั้นชาวกันแล้วก็ลัคนากันยังมีโอกาสยังมีแนวโน้มยังมีทิศทางที่ดีมากๆ แล้วดาวศุกร์เนี่ยดาวแห่งความสมหวังเนี่ยก็ออกจากราศีมรณะไปแล้ว มันก็จะเกิดการพัฒนาต่อยอดมีแนวโน้มทิศทางของความรักนั้นดีขึ้น โดยภาพรวมเอาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยคือ 26 มิถุนายนนะครับ มันจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวกันลัคนากันความรักจะลงตัวมากขึ้น แต่ได้ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งกดดันนะครับ เพราะช่วงแรกเนี่ยจะมีความกดดันสูงมาก ในช่วงประมาณ 16 ถึง 19 มิถุนายนจะมีความกดดันมีการแตกหักกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะ อันนี้ยังต้องระมัดระวังในช่วงประมาณ 16 ถึง 19 มิถุนายน พอหลัง 19 ถึง 26 เป็นต้นไปเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ก็อดทนตั้งใจนะสำหรับชาวกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ